มั่นใจเท่าไหร่ครับ สองนี่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
มันเลยล้านไปอีกเหรอ
โอ้ <laughs> มั่นใจนี่เกินล้านเลยนะครับเนาะครับ
โอ้นึกว่าหายไปแล้ว
โอ้ยไม่หายแล้วครับผม
เพิ่งว่างค่ะ
FC ให้ตามหาครับผม
ผมผมก็ไม่ค่อยอยู่นะจังหวะนี้นะผมอยู่พอดีวันนี้ผมก็จะไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว
เอาเป็นไรครับผม
ฮะไปตรวจสุขภาพฟันยังไง
โอ้
เดี๋ยวนี้ฟันมันก็เจ็บไปตามคนนะ
งวดงวดที่แล้วหลุดนะครับเนาะ
รถงวดนี้เรามาแน่นอน
ว้า <laughs> งวดนี้มาแน่นอน
งวดนี้มาแน่ไม่หลุดแล้วเนาะ
เล่นได้เลย
อืม
ไม่นั่นไม่กล้าท่าหรอก
ครับผม
มันเป็นสูตรใช่ไหม
เป็นสูตรครับเป็นสูตร
เป็นสูตร
ค่ะ
สูตรนี้มันบางทีก็เข้าไปสามงวดสี่งวด มันก็หายมันธรรมธรรมดามันก็ตกจางไปนิดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าทุกงวดทุกงวด
โอ้ย เข้าทุกงวดก็รวยเนาะ
แต่ว่างวด แต่แต่ว่างวดนี้คิดว่าคง
มันหลุดแล้วต้องมาเนาะ
คงมา คงมาไม่ใช่คงมีแล้วคงมา
คงมา
คงมา
เออคงมาคงมาคงมา
จ้า เพราะว่ามันหลุดไปแล้ว
แต่
มันก็จะเข้าทีนี้
เออ ถ้ามันหลุดไปมันจะเข้า ผมก็ยังบอกอยู่ ถ้ามันหลุดแล้วมันเข้าเลยพวกเนี้ย
ค่ะ
สี่งวด หลุดแค่งวดเดียวเนาะ
เออ แต่ถ้ามันเข้ามาเข้ามาสามตัวนะบนนะบอกไว้ก่อนนะ
โอ้ ถ้าถ้าเกิดเข้านี่เข้าสามตัวเลยเหรอครับ
โอ้
สามตัวบางทีก็ตรงบางทีก็โต๊ดเลขสองหาง
อืม
ผมจะบอกไว้ก่อน
ครับแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาตำราให้หน่อยก่อนตำราผมเขียนไว้ผมมันทิ้งไว้ไหนโอ้ย
ตำรานะครับเซียนไม่ต้องกลับเลยนะครับ ชุดเซียนชุดไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับผม
ไม่ต้องกลับ
ครับ ไม่ต้องกลับ สามตัวมีแค่สองหางนะงวดนี้นะตัวไหน มีแค่หางเดียว แต่ว่ามันเป็นตัวกลับ
ค่ะ
สามตัวนะ
มีเลขวิ่งไหมคะงวดนี้
มีเลขวิ่งมีทุกงวดแหละ
โอ้วิ่งตัวไหนคะงวดนี้
เดี๋ยวนะมันมีเลขวิ่งมันวิ่งได้หลายตัวเลยเกินหน่อยเนี่ยมันมาทั้งสามตัวเลยนะไม่รู้จะเอาตัวไหนดี
อืม
มันมี อืม เอาแปดก็แล้วกัน ตัวเดียว
วิ่ง วิ่งแปดตัวเดียว
เออบนอย่างเดียว
บนอย่าง
มันจะไป
ค่ะ
เดียว
ลงล่างแล้วไม่ได้นะ
ค่ะ
วิ่งตัวเดียวแปด
จ้ะ
จัดคู่ให้เลยสามตัว
จ้ะ
สามสามตัวหางสาสามตัวหางเดียวแต่ว่ากลับไปกลับมานะ
จ้ะ
เก้าห้าแปด
เก้า ห้า
เขียนหรือยังอ่ะ
แปดจ้ะ
ห้าเก้าแปด
ห้า เก้า แปดจ้ะ
แค่นั้นล่ะสามตัวสองตัวก็ เอาเก้าแปดห้าเก้าห้าแปดเอาถ้าจะเล่นสองตัวก็เล่นห้าแปดเลย ชัวร์กว่าหางเดียว
ห้าแปดหางเดียว
เออบนนะเฉพาะบนแค่นี้แหละบนน่ะ
จ้ะ อันนี้บน
ที่ลงข้างล่าง
จ้ะ
ลงข้างล่างนะ
จ้ะ
วิ่งสองตัวเดียวล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
โอ้โห
้ วิ่งสอง
อย่าโหอย่าโหอย่าตกใจ
จะตกใจ
มั่นใจมาก
เออดิ
จ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะว่าไม่แน่
จ้ะ
อ่า
เก้าสอง
เก้าสองจ้ะ
ตัวเด่น แต่ตัวกลับมันก็มีสองเก้า
จ้ะ กลับเอาเนาะ
แล้วก็สี่สองสามสอง สี่สองสามสองเป็นตัวรองมันเก็บหรือยังอะเงียบเลยนะ
จ้ะ ตัวเน้นคือเก้าสอง
เออสุดเน้นในที่เก้าสองเลขวิ่งคือสองตัวเดียว
สองตัว
สองตัว
มี
เดียว
เดียว
เท่าไร
มาล้านเปอร์เซ็นต์
จัดการเลยสองตัวเดียว บนล่างอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ไปเล่นบนนะ
อืม
ล่างอย่างเดียว
เออล่างอย่างเดียวบนก็มีเป็ดแล้วไง
ครับ
สองตัวก็ห้าเป็ด
อืม
สามตัวก็เก้าห้าเป็ดห้าเก้าเป็ดอยู่นี่แหละแค่สองหางนี่แหละ
แต่บนนี้มาแปด
เออ
ค่ะ
บนมาเป็ดเก้าห้าเป็ดห้าเก้าเป็ดสองตัวก็ห้าเป็ดพันเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
อืม
มันอย่าเออเออเอออย่าตกใจ
เลขตรง
มันกำลังอึ้งอยู่ครับผมตอนนี้
เลขตรงกันเลยไอ้เบิกทรัพย์เห็นอยู่ต้นไม้น่ะแปดห้าเลยนะ
อืม
แปดห้าห้าแปดเลยนะ
ไม่รู้แหละผมผมไม่ได้ไปเอากับต้นไม้เพราะผมทำออกมาแต่หลายวันแล้ว
จ้า จ้าสูตรตรงกัน
เออผมทำ
ทีแรกซื้อไว้น้อยๆสงสัยจะได้ไปเพิ่ม
เจอ แบบเจอของเซียนแล้วใจขึ้นนะฮะ
อย่า
มันตรงกันมันเลยอยากซื้อเพิ่มแล้วเนี่ย
ตรงแต่ว่าอย่าไปเบิ่มให้จนหน้ามืดนะ
ค่ะแม่วันเน้นแปดห้าตรงใจเลย
ตรงใจใช่ไหม
โอ้ย ตรงใจค่ะ ซื้อไว้หน่อยนึง
มีไร่มีไร่มีนา
เออ
มีรถอะไรขายเล่นเลย
วะ ไปอยู่วัดใช่ไหมทีนี้
อยู่วัด
แล้วไปอยู่วัด
ครับ
ไปปลูก ไปปลูกฟัก
เออใจขึ้นพี่น้อง
แตงโมแตงไทยขาย
ครับ
แสดงว่างวดนี้เซียนมั่นใจมากเลยใช่ไหมครับผม
ผมมั่นใจนะเก้าสองตัวเดียว
เก้าสองตัวเดียว
ข้างล่างนะ เออเก้าสองผมเล่นตัวเดียวนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ
อืม ล่างเหรอครับ
เออล่าง ตัวนั้นเป็นสองเก้าเป็นตัวรองสี่สองก็เป็นตัวรองสามสองก็เป็นตัวรอง อันนี้หยอดไว้ทีละนิดทีละนิดไม่ต้องไม่ต้องไปหยอดมาก
ครับ
หยอดมากคือเก้าสอง
หยอดมากคือเก้าสองแล้วสามตัวแล้วครับผมเน้นตัวไหนครับ
เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด
เอห้าเก้าแปดมันเป็นตัวกลับมันยังไง
ครับผม
แต่มันก็ตัวเดียวกันเลขตัวเดียวกัน แต่ว่ามันกลับเฉย
เก้านี่มีสิทธิ์กลับหัวไหมครับผม
ไม่มีเลย
ไม่นะครับเนาะ
เออ หัวไม่มีกลับ มีแต่หางกลับ
มีทางครับ <laughs> ก็คือว่าเก้าห้าแปดกับเก้าสองบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่งวดนี้ให้เล่นไปเลยเก้าห้าแปดห้าแปดบน
ครับ กลับด้วยไหมครับเซียนครับ
ผมกลับไว้ให้แล้วไงล่ะไม่ต้องไปกลับมาก
กลับกลับเฉพาะสองตัวนี้ใช่ไหม
เออเก้าห้าแปดกับห้าเก้าแปดแค่นั้นเอง
โอ
มาก็มาอยู่ในชุดนี้แหละ
้ ครับ แล้วล่างล่ะครับผมล่างกลับด้วยไหมครับ
ล่างก็หยอดไว้จะหน่อยสองเก้า มันไม่แน่
สองเก้านี่หยอด แต่ว่าเก้าสองนี่คือหนักเลยใช่ไหมครับ
หนักเลย หนักเอาจนตาลายเลยนะ
<laughs> หนักเอาจนตาลายเลยนะ <laughs> มั่นใจเท่าไหร่ครับ สองนี่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
มันเลยล้านไปอีกเหรอ
โอ้ <laughs> มั่นใจนี่เกินล้านเลยนะครับเนาะ
อืม
ก็คือว่าถ้าเกิดมันหลุดไปแล้ว
ก็ก็งวดที่แล้วมาก็ก็งวดที่แล้วมาผมยังคับข้างคับคาอยู่ไง ผมให้เจ็ดหกเลยใช่ไหม
ครับผม
ข้างล่างนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ให้เจ็ดหกแต่ว่าตัวเด่นมันคือตัวเจ็ด
ครับ ครับ
งวดนี้ให้สองตัวเด่นตัววิ่งอะแต่ว่า
สอง
อืม
ตัวรองมันคือตัวเก้าแต่ว่าเขาไม่ต้องไปวิ่งหรอกเก้าไม่แน่นอน บางทีเผื่อสี่สองสามสองมา
อืม ครับ แต่ว่าเซียนนี่เน้นคือเก้าสองใช่ไหมครับ
แน่แน่ แน่ๆคือเก้าสอง
โอ้ ครับ
ครับข้างบนก็ห้าแปดนะ
ข้างบนก็ห้าแปด
อืมมันมั่นใจหาแปดครับ
ไอ้สองตัวนะ
ครับ
ผมให้แค่นั้นเองผมไม่ได้ให้เยอะ
ค่ะ
อืม
บนก็มีเลขหางเดียวกลับกันก็ห้าแปดแค่นั้นเอง
โอกาสที่มันจะขึ้นบนมีไหมครับผมเก้าสองเนี่ยครับ
ตัวเด่นของผมก็คือ มันโอกาสที่จะยากเหลือเกินเลขผมนะ ถ้าเป็นเลขคนอื่นไม่แน่
โอ้ ก็คือ
ถ้าเป็นเลข ถ้าเป็นเลขเจ้าแม่ตะเคียนน่ะไม่แน่
ครับ
อืม
เขาจะขึ้นลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ผมไม่ใช่ อันนี้ผมเป็นสูตรคำนวณของผมไม่ใช่แม่ตะแม่ตะเคียน แต่ว่าผมสูตรคำนวณผมเอง
ครับผม อืม ก็คือว่า
อืม
โอกาสขึ้นบนนี่ยากเลยเก้าสองล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับเซียนครับ
ล่างอย่างเดียว
อืม
ไอ้ที่ว่าบนบนล่างล่างน่ะ คือมันให้ไม่ถูก
ครับผม
มันไม่มีคำหลอกบนหลอกล่างหลอกบนหลอกล่าง หลอกไปหลอกมาเราเสียเงินหมด
อืม โอ้ ครับผมครับเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
เออคุณอย่าอย่ารับชมไป
ค่ะชอบค่อยตาม
อย่าลืมนะ
ครับ
เลขหนึ่งทวนไว้เก้าห้าแปดนะ
เก้าห้าแปด
ค่ะโอ้ย เน้นจังเลย
โอ้ ครับผม
ใจขึ้นอีกแล้ว
เดี๋ยวจะไปเน้นครับ <laughs> เอายังไงก็ต้องขอขอบคุณเซียนนะครับผม
ค่ะ โอ้ยเห็นมาเด้อหาแปดนี่
ครับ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 ขอบคุณครับ
ครับครับผม
มาสิได้เงินนำอยู่พี่น้องหาชอบก็ตามเด้อ เป็นแนวทางเซียนกรุงเทพ แต่ว่าเพิ่นว่าแจกเบอร์บ่ฮะ
เซียนไม่ต้องกลับ เซียนเซียนไม่ต้องกลับไม่แจก
เพิ่นให้เบอร์บ่บ่
ไม่ให้ครับ
ติโอ้กันมีหยังให้ผ่านทางช่องเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเมื่อยรับสายบ่ไหวว่าซั่น
เพิ่นไม่ค่อยสบาย
โอ้ ค่ะ เอาเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง